เป็นครอบครัวอารมณ์ดีที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ที่มีพี่ชายสุดหล่อทั้งสามคน นำทีมโดยพี่ใหญ่อย่างบอยปกรณ์ หน่องธนา และภัทร ฉัตรบริรักษ์ โดยพี่ๆจะคอยดูแลน้องวันใหม่ ไปรับส่งน้องไปโรงเรียน สอนการบ้านน้องและเล่นกับน้อง ซึ่งเรามักจะได้เห็นภาพความน่ารักและความฮาของครอบครัวนี้อยู่บ่อยๆ โดยล่าสุด ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ก็พากันไปเที่ยวทะเลในช่วงปีใหม่ที่หัวหิน โดยเฮียภัทรได้โพสต์คลิปกับน้องวันใหม่ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ความพยายามในการถ่ายรูปไหล่แทบหัก
เราปล่อยมือดิ
โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์กันรัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า น่ารักน่าเอ็นดู พี่ชายที่แสนดีทั้งสาม พี่น้องเล่นกันน่ารัก น่ารักจังพี่น้อง แล้วก็มีแฟนคลับมาคอมเมนต์แซวเฮียภัทรว่า ซูมหนักมากค่ะเฮียภัทร งานต้องเข้ามาอย่างแน่นอนเฮียภัทรแน่นมาก เฮียแข็งแรงมาก ใดๆคือซูมซิกแพคเฮียภัทร หุ่นเฮียทำใจบางเลย